สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือ แนวทางฮานอยสำหรับวันที่ 19 นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับผม3.3แนวทางเหมือนเดิมมาดูผลงานของที่ 18 ที่ผ่านมานะครับเป็นยังไงบ้าง ทั้ง 3 รอบนะครับผมรอบพิเศษ3บน 184 นะครับ2ตัวล่าง 24 รอบธรรมดา 3 ตัวบนนะครับ592 2ตัวล่าง 58 นะครับ ปิดท้าย VP ด้วย 3 ตัวบนนะครับ280 2ตัวล่าง 85 นะครับ ชุดจับ 2 ตัวนะครับ 4 2 7 6 1 0 3 นะครับผมมาแค่ชุดเดียวหรือเปล่า24 นะครับ มาแค่ชุดเดียวนะวันนี้ชุดวินไม่ค่อยผ่านนะครับผม เด่นไว้925 นะครับมาครบทั้ง 3 ตัวนะครับตัวที่ติ๊ก2กับ5นะครับมาแล้วก็ตัวที่ไม่ติ๊กก็คือ 9 มารอบธรรมดาเอาแต่ 3 ตัวเหรอ มาครบ 3 ตัวบนเฉยนะอันนี้ฟลุกนะครับผมไม่ต้องไปคิดมากนะครับ2ตัวนะครับมีชุดไหนเข้าบ้าง08ตัวกลับนะครับ เข้าไป1ชุดนะครับผมรอบ VIP นั่นคือผลงานนะครับของวันที่ 18 นะครับผม แนวทางสำหรับวันที่ 19 ชุดจับ 2 ตัวนะครับ3156920 นะครับผม นั่นคือชุดวินเนาะนะครับ ในส่วนของชุด 2 ตัวนะครับ หัวใจจะวายหรือมั้งเนี่ย6860 9497 13 91 61 93แล้วก็ ตัวไหนอะ94 97 6 4 6 1 2 4โอเค นั่นคือชุด2ตัวนะครับ มาดูเด่นน้องเอนะครับผม3ตัวเนาะ 851นะครับ มาติ๊กกันนะครับผม ผมติ๊กไปที่5กับ1นะครับ การเข้าแล้วอาจจะมี ภาคนี้ก็ ใต้คอมเมนต์อาจจะมีอะไรวุ่นวาย ไม่เว้นแต่ละวันนี้ต้อง ขออภัยพี่น้องสมาชิกด้วยก็แล้วกันนะครับ วุ่นวายจริงๆนะ เพราะว่าถ้าผมตายไปสักคนนี้น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วดูจากสภาพแล้ว คงใกล้แล้วแหละ ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับผมฝากไว้ให้เป็นแนวทางกันประมาณนี้นะครับ เจอใหม่โอกาสหน้านะครับผมโอกาสต่อๆไปนะ ขอให้มีโชคก็แล้วกันนะครับผม ใครไม่มั่นใจก็ จดสถิติให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยลงมือนะ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ